พ่อบ้านหุ่นหมี มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพอกับพ่อบ้านหุ่นหมี อีกคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีสิพับมา ตำหน่อไม้ กุ้งสองสีนะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้กุ้งลวกเรียบร้อยนะครับ อันนี้กุ้งสดนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งในส่วนของส่วนผสมกับเครื่องปรุงเนาะพ่อพี่น้องว่ามีอย่างแน่นะครับเดี๋ยวเบิ่งส่วนผสมหลักก่อนนะครับเนาะว่ามีอย่างแน่นะครับเนาะ เนี่ยครับหน่อไม้ต้มสุกเรียบร้อยนะครับหั่นไว้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศนะครับ พริกเนาะพี่น้องพริกสดพริกแห้งนะครับเนาะ กระเทียมนะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนของกุ้งลวกสุกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง กระถินนะครับเนาะ เม็ดผักเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องแล้วก็กุ้ง ดิบนะครับเนาะ มะเขือขาว ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักหอมอ่าผักชีหอมบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะผัก ผักหอมป้อมนะครับแล้วก็มะนาวลูกใหญ่ๆที่สวนพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะเครื่องปรุงครับพ่อพี่น้อง น้ำตาลน้ำตาลทรายนะครับเนาะ น้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับ น้ำปลา ผงชูรสเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อันนี้นะครับ น้ำตาลเป็นน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวนะครับอย่างดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อ น้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับเนาะน้ำมะขามเปียกใส่น้ำร้อนลวกนะครับเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง พริกสด พริกแห้งกระเทียมนะครับลงไปเลยนะพี่น้อง ตำเข้ากันเลยนะครับ มากเผ็ดบ่เผ็ดกันแล้วแต่มากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตำหน่อไม้กุ้งสองสีนะครับมื้อนี้เนาะ นะตามนี้เนาะครับพ่อพี่น้อง ตามพริกตามกระเทียมนะครับเนาะ อันนี้เขาเริ่มปรุงกันนะครับเด้อ มะเขือเทศครับพ่อพี่น้อง หลับมีจังหน่อยนะจังเข่านะครับเนาะ นิดหน่อยเขานะครับ น้ำครับพ่อพี่น้อง ลูกใหญ่ๆโตๆนะครับ บีบน้ำจักหน่อยนะครับมื้อนี้เขาบ่ได้ใส่ประกอบนะครับเนาะ มะเขือขาวครับพี่น้อง ในการตำหน่อไม้นั่นนะครับที่ใส่มะเขือขาวก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่คนชอบกินนะครับ น้ำตาลนะครับ สองช้อนเนาะพี่น้องเนาะ หวานๆจักหน่อยครับ แต่ก็มีแต่หัวยิ้มใส่ข่อย ปลาแดกปรุงต้มนะครับพ่อพี่น้องหนึ่งทัพพีนะครับ น้ำปลานะครับ หนึ่งทัพพีแล้วพ่อพี่น้องเด้อ ผงชูรส หนึ่งช้อนนะครับ น้ำมะขามเปียกครับพ่อพี่น้อง แบบนี้เลยนะครับเนาะมือนี่บ่ตองบ่ตวงนะครับเด้อ ลงไปเลยนะครับ ปิดท้ายนะครับพ่อพี่น้อง น้ำตาล มะพร้าวนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับเนาะพี่น้อง ผ่าอีกหน่อยนะครับเนาะน้ำตาลปี๊บเผานะครับเดี๋ยวมันที่ตำจะตำมันที่บ่แตกไปไหนนะครับ เดี๋ยวตำให้เข้ากันก่อนนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวเอาหน่อไม้เอากุ้งลงเลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับ กุ้งลวกเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งสดนะครับ หน่อไม้ครับพี่น้อง ลงไปเลยนะครับ ตำให้เข้ากระดานเด้อพี่น้องเด้อ ยังครบดังป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งนะครับเป็นจะเสียบครับพี่น้อง พวกใหญ่เฮานะครับเนาะ แต่กล่องหัวรอแต่ข่อย เบ้าหยังกับบ่ได้ อย่ากินข่อยเด้อ น้ำลายไหล ชิมชิมก่อนสิใส่ผักกันนะครับนะ ชิม ชิมครับชิม สุดยอดครับพี่น้องแซ่บครับแซ่บ ฮะ ใส่ผักกันนะครับอันนี้เนาะ กระถินนรงค์นะครับ เม็ดผักกระเฉดครับ มากกะใส่บ่มากกะบ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ ผักครับพ่อแม่พี่น้อง ผักชีฝรั่งครับผักชีหอมนะครับเนาะ ตัดข้าวกุ้งจังหน่อยนะครับเฮา นี่คนเอาก็ได้นะครับพี่น้องบ่ต้องตำแล้วนะครับเนาะ กุ้งเขาสิเละโคตรครับ ตำหน่อไม้กุ้งสองสีเนาะพ่อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวลงพระเขากันนะครับ ตำหน่อไม้กุ้งสองสี สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีลงพระเขาครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง ตำหน่อไม้กุ้งสองสีนะครับเนาะ จังไดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อจังไดคลิปนี้นะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพ่อบ้านหุ่นหมีให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ติดตามเบิ่งว่าคลิปต่อไปนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีสิเฮ็ดเป็นกับข้าว อีสานเฮาชนิดใดจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ